เรื่องมดกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าในป่าแห่งหนึ่ง มีบ้านมดและบ้านของเจ้าตั๊กแตน อาศัยอยู่ข้างๆกัน บ้านของเจ้ามดนั้น เอาแต่เดินแบกอาหารเข้าไปเก็บไว้ในบ้านอย่างขยันขันแข็ง ส่วนเจ้าตั๊กแตนนั้น ก็เอาแต่นอนอาบแดด จิบน้ำหวานอย่างสบายใจ และเล่นดนตรี เมื่อเจ้าตั๊กแตนเห็นบ้านมดขยันขันแข็งเช่นนั้น มันก็เอ่ยถามหัวหน้ามดว่า นี่นี่พวกเจ้า ทำไมต้องรีบสะสมอาหารกันไว้ด้วยล่ะ เมื่อหัวหน้ามดได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า เราก็เก็บอาหารไว้กินตอนฤดูหนาวกันยังไงล่ะ จะได้ไม่อดตาย เจ้าตั๊กแตนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกฉงนใจ แต่ว่าฤดูหนาวมันอีกตั้งนานนะ ไม่เห็นจะต้องรีบเลย เจ้าตั๊กแตนนอนยืดกายอย่างสบายใจ และหยิบอาหารสุดอร่อยโยนเข้าปาก กินล่อตาล่อใจหัวหน้ามดอย่างยั่วยวน หัวหน้ามดจึงพูดว่า พวกเรายอมลำบากวันนี้ วันข้างหน้าจะได้มีอาหารกินอย่างสบายใจ ดีกว่ารักสบายในวันนี้ แล้ววันข้างหน้าลำบากอดตายนะ เจ้าเองก็น่าจะรีบกักตุน อีกไม่นานก็จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เมื่อเจ้าตั๊กแตนได้ยินเช่นนั้น ก็เกิดรำคาญใจ มันจึงเอ่ยว่า พวกเจ้านี่จริงจังกับชีวิตจังเลยนะ เจ้าอยากจะตุนอาหารไว้ก็เรื่องของเจ้าเถอะ ข้าจะเล่นดนตรีต่อ และสนุกกับฤดูร้อนของข้า เจ้าตั๊กแตนดีดกีตาร์ต่อ และไม่สนใจความหวังดีของหัวหน้ามด ปรากฏว่า ท้ายที่สุดเมื่อฤดูหนาวมาถึง ปีนี้พายุหิมะโหมกระหน่ำและรุนแรงมากกว่าทุกๆปี เจ้าตั๊กแตนไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว มันจึงเดินมาเคาะประตูบ้านมด ข้า ข้าขอแบ่งอาหารจากเจ้าหน่อยได้หรือไม่ ข้าอดอยากปากแห้งมาหลายวันแล้ว หัวหน้ามดส่ายหน้าและมองไปที่อาหารกองใหญ่ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะส่งกลิ่นหอมเย้ายวน อาหารพวกนี้เราจะต้องเก็บไว้กินอีกหลายสัปดาห์ ขอโทษด้วยนะ ท่านลองไปขอบ้านอื่นดูเถิด หัวหน้ามดปิดประตู หลังจากนั้นเจ้าตั๊กแตนจึงต้องเดินทางน้ำตาไปไล่เคาะประตูบ้านคนอื่นเพื่อขออาหารกิน แต่ทว่าไม่มีใครเลยที่มีอาหารเพียงพอสำหรับเขา เพราะทุกบ้านก็ต่างเก็บอาหารไว้ล่วงหน้าให้พอกินแล้ว มีแต่เจ้าตั๊กแตนขี้เกียจที่ไม่ยอมตุนอาหารเอาไว้ จึงต้องทนทุกข์ทรมานอดอยากจนตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลำบากวันนี้สบายวันหน้า เราควรอดทนทำในสิ่งที่สำคัญให้สำเร็จวันนี้ เพื่ออนาคตจะได้ไม่ต้องลำบาก ต่างจากผู้ที่รักสบายไม่หมั่นเพียรพยายาม ในวันข้างหน้าก็มักจะลงเอยด้วยความลำบากตรากตรำนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ